พี่เมอร์ก
น้องเมร์ก
ลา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 
เบาๆเบา
น้องเมร์กครับ น้องเมร์ก
สองตา
ครับ ต้องออกไปกลางทะเลครับ
อ้าว ไปแล้ว แล้วถ้าเขาไปแล้วเขากลับไม่ได้ทำไงอะป๊า
เราก็ไม่เอาดิ
<laughs>
ไปแล้วครับ เรือ เขาเรียกว่าเรือนะเรือไดหมึก
อื้อหือ
ครับเรือไดหมึกครับ
ถือว่าเขาสู้คลื่นได้ดีเลยนะ
วิ่งดีด้วย
มาส้มกลับมา
เรือไดหมึกครับ
อ๋อเขาไปไกลมาก
ไปไกลมากเลยแกไม่กลับ
เรือไดหมึกครับมาแล้ว เราไปดูครับว่า
เออ <laughs> น้องอย่าช้อนมันนะลูก <laughs> เฮ้ยเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
แล้ว
<laughs>
เอาละครับ เราจะไปหมึกแล้วนะครับ จะไปในหมึกแล้วดูนะครับเรือไดหมึกไปแล้วครับออกทำงานครับเรือไดหมึก
กลับมากลับมากลับมาครับ
นี่ครับใต้กงเมิร์ก ใต้กงเมิร์กกำลังบังคับเรือไดหมึกครับ
กลับมาครับ
นี่ดูครับเรือไดหมึกมาแล้ว เลี้ยวไปพี่น้อง เลี้ยวไปพี่น้องเข้าฝั่งไหม เลี้ยวไป นี่ครับโอ้เรือไดหมึกครับ โอ้โห เลี้ยวไปดิ ไปพี่เมิร์กไปออกไป ไปครับไปออกไปทะเลเลย ไปแล้วครับเรือไดหมึกออกหาปลาแล้วเฮ้ยออกไปทะเลดิเลี้ยวทำไมเรา ไป นี่ครับ ไปแล้ว ออกทะเลไปออกทะเลไปนั่นแหละไปตรงไปเลย ไปแล้วครับออกทะเลแล้ว เรือไดหมึกครับนอมีไฟด้วยเห็นไหม ไฟนี้จะไปไดหมึกนะครับ นี่ครับใต้กงเมิร์ก
กลับมาครับกลับมากลับมา
เราต้องไปช่วยตั๊กแตนครับตอนนี้มีผู้ประสบภัยครับ ตอนนี้เราจะกลายเป็นเรือนี่ครับ ไปนู่นไป ตอนนี้จากเรือไดหมึกจะกลายเป็นเรือแล้วนะเป็นเรือกู้ภัยครับนี่ครับ เรากำลังไปช่วยตั๊กแตนครับตั๊กแตนจมน้ำ ไปนู่นมาแล้วครับ เอาแล้วครับได้ไหม ได้ไหม นี่ เฮ้ยไปนู่นมันเกาะแล้วไปนู่น นี่ครับนี่โอ้นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับดู นอ จากเรือไดหมึกครับ จากเรือไดหมึกเป็นเรือช่วยตั๊กแตนนะครับ
เอาไปเอาขึ้นฝั่ง
นี่ครับ
เรือกู้ภัย
ไม่พูดอะไรนะแต่
นี่พี่เมิร์กเห็นไหม
จากเรือไดหมึกเป็นเรือกู้ภัยครับนี่ไปช่วยตั๊กแตนมานะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนอตั๊กแตนก็ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยนะครับ นี
ถือว่า
่
mission complete เอาตั๊กแตนลงก่อน
ตั๊กแตนลงก่อน ไม่นุ่นไปปล่อยข้างบนไป อ่ะ จับมันนะลูก
ระวังนะลูก
ระวังนะ นี่ครับตั๊กแตนก็ปลอดภัยครับ ไปแล้วครับเรือออกไป ตามหาผู้ประสบภัยครับ เป็นทั้งเรือประสบภัยครับแล้วก็เป็นเรือไดหมึกด้วยนะครับ ไปแล้วครับออกไปนู่นเลย นู่นไปแล้วครับไปไกลเลย ครับ จะเจอผู้ประสบภัยไหมพี่เมิร์กเลี้ยวกลับมาลูก เลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาเร็วๆ ไปไกลแล้วพี่เมิร์กเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาเร็วๆ
ได้
<laughs> เร็วเลี้ยวกลับมาเร็วๆ ไปถึงแล้วเหรอ อ้าว โยนกลับมาให้ผมหน่อยครับ <laughs> ไปอะไรนะไปไกลเกินเหรอ
ไปไกลเกิน
ไปไกลเกินครับเรียบร้อย พี่เมิร์ก
ได้พี่เขาช่วยไว้
<laughs> นู่นครับมีพี่เขาช่วยไว้ตอนแรกอะไรนะตอนแรกเป็นเรือกู้ภัยครับไปไปมาเป็น <laughs> ผู้ประสบภัยเอง เอา
ไปรอด
ป๊าป๊าคะ ตอนนี้
ตอนนี้
<laughs>
ไปแล้วครับ
สรุปแล้วเป็นผู้ประสบภัยโดยตรง
นี่พี่เอาไอ้นี่มาให้ลูก
<laughs> อ๋อ นี่อาขอบคุณครับ
ผมครับก่อนขอบคุณครับ
พี่เขาเอามาคืน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โดดน้ำลูกระวังนะ เหมือนก็ช็อตไปแล้วเรียบร้อย
จบเลยสรุป แต่เราก็ mission complete โดยการช่วยเหลือตั๊กแตนได้หนึ่งตัว
หนูว่ายน้ำเป็นไหมลูก
<laughs>
น้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันเลย
หนูอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ไม่นุ่นกดไหม
ป .3 ไม่ได้กด
ไม่นุ่นกดดิ ตอนนี้เดี๋ยวขอกลับไปซ่อมเรือก่อนนะ เพราะว่าจากอะไรนะจากเรือกู้ภัย
กู้ภัย
กลายเป็นประสบภัยพอประสบภัยเสร็จปุ๊บอันนี้ใช้การไม่ได้แล้วตายแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเค
อุ้ยปลา
ดู
เยอะมาก
มาเกาะป๊าป๊า เดี๋ยว หมายความว่าอะไรเนี่ยมาเกาะตัวป๊าป๊าเต็มเลย
เต็มเลยดูดิ
โอ้ไม่ไม่ไม่เขามากันเป็นฝูงเลย
มากันเป็นฝูงเลยเยอะมากเลย
โอ้เยอะมากเลย เยอะมากเลยเยอะมากเลย
โอ้ตามเขาไม่ทันนะ
ตอนนี้พี่เมอร์ก็มีเพื่อนเล่นนะครับเนี่ย <laughs> มีน้องที่มากับครอบครัวอื่นนะครับเขามาเล่นด้วยกับพี่เมอร์กนะครับ อ่ะถือว่าสนุกกันไปนะครับนี่ น้องหาปลาครับมาเล่นน้ำทะเลคนหนึ่งเล่นทรายครับดู มาเดี่ยวแต่ได้เพื่อนเฉยนะครับเนี่ย อันนี้คือจะสร้างอะไรลูก
ประสาท
สร้างกำแพงสิ
ประสาท
กำแพงปราสาทใช่ไหม
ต่อไปต้องเอาบนข้ามเลย
นี่ พี่เมิร์กให้พี่เขาจัดการก่อนครับ
คุณความ อยู่ไหม หัวนูนูมันเนี่ย นี่ ตัดมาอันเอางี้ อันนี้ ของ น้องนี่ของพี่เอาไปเอาทรายแห้งกันปะตรงนั้นอ่ะ
นี่ไงเอาทรายแห้งใส่นี้มาสิ เคาะ อันนี้ก่อน เคาะถังทิ้งลูกเคาะถังไม่เนี่ย เคาะถังเคาะตรงนี้พี่เมิร์กเคาะตรงนี้ เอาใส่ลูกใส่
เททรายลงไป เทใส่น้องก่อน
ช่วยกันลูกช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน ปราสาทสองลูก
ภาษาสองพี่น้อง
นี่ปราสาทมีชีวิต
สวัสดีแคท
ปราสาทสองพี่น้องกันนี้สูงกว่า
ก็โอเค โอเคเลย
ฉันว่าพอแล้วแหละ เดี๋ยวของเธอ
เล่นหมดแล้ว
แบบนี้ไปนิดนึง
เล่นหมดแล้วต้องใส่เลย
หมดแล้วเราทำไงต่อ เลยปะ ไม่ทำอะไรภาษาเลย
ทำไม
ไปทำลายปราสาทของพี่เขาทำไมลูก หนูต้องทำลายปราสาทของหนูคนเดียวสิของพี่เขาก็ปล่อยไว้สิพี่เมิร์ก
ทำใหม่เลยอันแรกนี่จะเป็นของน้องนะ ดู
เจ้า
ซิว่าเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิม โอเค ว่ามา
เราใส่ตายไปตอนนี้ หัวหน้ามันเต็มหมดอ่ะมันตอนนี้แล้ว
อย่าปั้นของพี่เนี่ย
โอ้ my god
เตียบปะ ไหน
เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ขอก่อน บ้านของพี่ด้วยบ้านของพี่ด้วย
นี่เห็นไหมพี่คว่ำแล้วนี่ ดูซิเป็นยังไง
โอ้ไม่บอมนอนนับ
<laughs>
ไม่เหมือนเดิมเหมือนของน้องเป๊ะเลย
ผมไม่กล้ามาสาบเลยว่ะ
แล้วก็ไปเอาทรายเกลื่อมตรงนั้นก่อนอย่าทำกับพี่นะ เอาทราย
นี่ครับน้องที่มาเล่นกับพี่เมิร์กนะครับอ๋อนิสัยดีมากเลยนะครับ น้องผู้หญิงคนนี้นี่น่ารักด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ก็กลับบ้านแล้ว เหลือแต่พี่เมิร์กคนเดียวแล้วเอาพี่เมิร์กไปล้างมือลูกไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไปครับ